สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาชมรีวิวแบบ Banpatan Thailand ประยุกต์ BP21 ซึ่งเป็นบ้านชั้นครึ่ง ขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และมีที่จอดรถยนต์ หนึ่ง คัน โดยทางเจ้าของบ้านจังหวัดศรีสะเกษได้ซื้อแบบบ้านไปก่อสร้าง และได้ส่งภาพเข้ามารีวิวกันค่ะสำหรับแบบบ้าน BP21 นั้นจะเป็นบ้านขนาดเล็ก พื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร จึงทำให้สามารถก่อสร้างได้ในงบล้านต้นๆ แต่ได้ถูกออกแบบให้เป็นบ้านที่มีฟังก์ชันครบถ้วนเทียบเท่าบ้านขนาดใหญ่ โดยมีการเล่นระดับ สาม ชั้น เพื่อให้ประหยัดพื้นที่ปลูกสร้างและประหยัดงบประมาณอีกด้วยค่ะ ในส่วนของภาพรวมการก่อสร้างนั้น ทางเจ้าของบ้านได้เลือกปลูกสร้างในลักษณะไทยประยุกต์สมัยใหม่ ที่มีการเลือกใช้สีในโทนขาวน้ำตาล มีการตกแต่งด้วยแผ่นไม้เทียมและแผ่นหินกาบ นอกจากนั้นในส่วนภายในยังเน้นความโปร่งโล่ง มีการตกแต่งที่เน้นความทันสมัยด้วยการใช้โทนสีที่ล้อกับภายนอก และมีการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์สมัยใหม่อย่างเช่นราว